อ่าโอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียน part phonics นะคะ part phonics นะคะเป็นการออก อันนี้จะเป็นการออกเสียง S H นะคะ S H อ่าเวลาออกเสียงตัว S H ตัว S H เนี่ย มันจะเป็นเสียงชอชิงชอชิง แล้วก็ชูชูที่มีเสียงลมออกมาชูชูชูออกเสียงตามนะคะชู shirt short sheep mushroom fish push จะออกเสียงที่ค่อนข้างที่จะมีลมนะคะ คือหลายคนจะไม่สามารถแยกได้ก็คือจะมีตัว S H แบบนี้ใช่ไหมคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเสียง C H เสียง C H จะออกเป็นชอช้างนะคะ ส่วน S S H จะเป็นชอชิง ชอชิงแบบนี้ ส่วน C H จะเป็นชอช้าง ชอช้างนะคะ ส่วน C H จะออกเป็นเสียงแบบชูเป็นเสียงแข็งแข็งชูชูส่วน S H เป็นชูชู shirt short sheep mushroom fish push จะเป็นออกเสียงลมแบบนี้นะคะ ให้เราฝึกออกนะ ถ้าเราไม่ฝึกออกเสียงเราจะไม่รู้นะคะว่ามันออกเป็นชอชิงหรือชอช้างนะคะ ให้เราสังเกตเนาะเขาก็เอาไฮไลท์มาให้เรานะคะว่า S H อย่างนี้เนาะก็จะออกเสียงเป็น shirt short shorts sheep mushroom fish push อ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนอ่านตามนะคะ ขอแชร์สไลด์ใหม่ โอเค
Shirt.
อ่านไม่ต้องเปิดไมค์นะคะ อ่านตามได้เลย
Shorts.
Shirt. Shirt.
Ship. Mushroom.
Mushroom. Fish.
Fish.
Push.
Push.
Push ทุกคนลองออกเสียงชูชู
Shoe. Shoe.
ชูชู
Shoe.
อันนี้จะเป็นเสียง
Shoe.
S H ชู ชชอชิงชอชิงชอชิงชู
Shoe. Shoe.
ชูอ่าถ้าเป็นเสียง
Shoe.
C กับตัว C H C H จะเป็น to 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 เสียงแข็งๆแบบนี้ to
Two. Two. Two.
to
Two.
อ่า to to กับ
Two.
S H จะเป็น sh มีลมออกมา ลองออกเสียงดู sh
Shoe.
อ่ะเอาใหม่ลองอ่านตามเขานะคะ
Shirt.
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 Shorts.
Shirt. Shirt.
Shirt.
Shorts.
Shirt.
Shoot. Shoot.
Shirt.
Ship.
Shirt.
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 Mushroom.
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 Mushroom
Mushroom.
S กับ
Mushroom.
H นะคะ mushroom
Mushroom.
Fish.
Fish. Fish.
Fish.
Fish.
Fish อ่า
Fish.
ต้องถูกต้องออกเสียงถูกต้อง
Push.
Push.
Fish.
Push.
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 Fish.
Push.
Push.
Fish.
Push.
Push.
Push. Push.
อ่าโอเคอ่าทุกตอนนี้ทุกคนมีหนังสือนะคะ เปิดไปที่หน้า
ค่ะ
สี่สิบเจ็ด ค่ะ
อันนี้ทำไปแล้วครับ
เอาทำไปแล้วเหรอ
ทำแล้วครับ
ใครยังไม่ทำยกมือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ผมทำตอนที่โรงเรียนแล้วครับ
อ๋อทำตอนที่โรงเรียนเหรอคะ
แต่ผมยังไม่
ใช่ครับตอน
ผมยังไม่ทำ
อ๋อแสดงว่าทำไปแล้ว
ที่โรงเรียน
โอเค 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 แสดงว่าเคยเรียนการออกเสียงแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ
คุณครูครับผมยังไม่
S H ออกเสียงหรือยังสอบได้สอบอ่านไหมคะ Phonics Phonics
ไม่ได้สอบอ่านครับ
ได้ได้สอบไหมคะ ไม่ได้สอบนะ อ่ะถ้างั้น บอกหน่อยว่ามีคำไหนบ้างที่ออกเสียงเหมือนคำว่า shelf คำไหนบ้างคะ คนที่ทำไปแล้ว
ชอบชอบ
อะไรนะคะ
ชอบ
อ่า shop คำอะไรอีก คำอะไรอีกคะหืม shop แล้ว คำไหนอีกที่ออกเสียงเหมือนคำว่า shelf สำหรับคนที่ทำไปแล้ว มีคำไหนอีกเอ่ย มีคำว่า shop shop แล้วคำว่าอะไร
มี
chef
คำที่สอง
ไหม
เช็ด
chef
เช็ดเช็ด
คำไหนอีก
คำนี้คือ
คำไหนที่ออกเสียง
อันที่เป็น D I
S H
D I
คำไหนอีกเอ่ย
อืม
อีกเอ่ยหืม
อืมผมเห็นแล้ว
Cash ใช่ไหมคะ this
ใช่ครับ
นี่นะคะสี่คำนี้นะคะ
ต่อไปก็คำสุด
อันนี้ก็ทำแล้วเหรอคะ
ทำแล้วครับ ยังครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ทำแล้วครับ
งั้น
ผมทำไปเลย
งั้นฝากแล้วกันนะคะว่าสำหรับใครที่ที่ยังไม่ได้ทำเนาะก็ให้ไปทำ
ปิดกระบาย
อืมใช่แล้วค่อยไปส่ง
หนูทำไม่เป็นทั้งสองหน้าเลยค่ะ
เดี๋ยว ครูเขาจะไปตรวจเองนะคะ ทีนี้วันนี้เดี๋ยวขอสอบอ่านแล้วกันนะคะ
โอเคครับ
คำแรกอ่านว่า
Church
shirt
shoot
shirt
shirt church
คำที่สองอ่านว่า
shirt shop shop
อ่า shirts shirts คำที่สามอ่านว่า
shop
ship
Sheep
ship
sheep mushroom mushroom
อ่า <laughs>
mushroom
mushroom mushroom
mushroom
อ่าคำที่ห้าอ่านว่า
mushroom fish
fish
fish fish fish
อ่า fish คำที่หกอ่านว่า
push push push
อ่า push push อ่าเก่งมากค่ะ
push Push push.
ก็ครูจะสอบอ่าน